สายต่อไปค่ะ คุณตุ้มนะคะ จากอุดรธานี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณตุ้มยังไม่ได้รับเงินเสี่ยงภัยโควิด
เป็นอสมหรือเป็น
เงินอะไรเนี่ยคุณตุ้มเป็นใคร
พยาบาลยังไงคะ
ค่ะพอดีเป็นบุคลากรสาธารณสุขเป็นตัวแทน
อ๋อ
บุคลากร
อ๋อเป็น
สาธารณสุขค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่
โรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ
โรงพยาบาลยังไม่ได้เราเป็นลูกจ้างหรือลูกจ้างประจำหรือข้าราชการ
อืม
อ๋อเป็นข้าราชการค่ะเป็นข้าราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพ
อื ม
ยัง
ยัง
อ่า
ไม่ได้เงินค่าเสี่ยงภัย
ไม่ได้เลย ต้องได้เท่าไหร่อ่ะเนี่ยคุณตุ้มต้องได้เท่าไหร่
คือตามระเบียบแล้วจะเขาจะให้เจ็ดเดือนค่ะในช่วงที่
ต่อคน
โควิดระบาด เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในช่วงเกิดการระบาดของโควิด
ครับ
เจ้าหน้าที่จะได้ทั้งหมดเดือนละพันห้าอันนี้ผู้ปฏิบัติงานตรงนะคะเจ็ด
อืม
ครับ
ค่ะ
เดือนส่วนฝ่ายสนับสนุนจะได้หนึ่งพันบาทเจ็ดเดือนเหมือนกันตั้งแต่ปีหก
ก็เป็นเงิน
อืม
สาม
ค่ะหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทเนาะ
ค่ะ ตั้งแต่ ค่ะค่ะตั้งแต่ปีหกสามค่ะ
ค่ะ
พอดีทางโรงพยาบาลเราอ่ะ อ่ามีการจ่ายมาแล้วแค่สองเดือนบางคนได้รับสองเดือนบางคนไม่ได้รับ บางคนได้รับห้าเดือนบางคนได้รับครบเจ็ดเดือน
อื
อ๋อ
ซึ่ง
ม
เกิดจากการตีความของคำจำกัดความอะค่ะคำจำกัดความของผู้ที่จะได้รับเงินมันมีความผิด
ค่ะ
อืม
พลาดจากการตีความ มันทำให้เราไม่ได้รับเงินส่วนนี้แต่โรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลอื่นๆในจังหวัดอุดรธานีได้รับเงินส่วนนี้จนครบแล้วค่ะตั้งแต่ปีหกสาม
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมตั้งประเด็นก่อนนะถ้างั้นนะเพราะว่ามีคนมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตั้งแต่ระนองที่ไหนที่ติดต่อมารายการนะครับผมก็ตามเรื่องนี้ไปที่กระทรวงสาธารณสุขผ่านคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาตินะครับท่านโฆษกกระทรวงที่ปรึกษาประจำกระทรวงระดับสิบเอ็ดนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
นะครับคุณหมอก็กรุณาตามให้จนกระทั่งทราบว่ามีการทยอยจ่ายและจ่ายกันไปเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับผมก็เออก็เข้าใจได้ว่าจ่ายนะเราก็ตามคุณหมอก็ช่วยตามให้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จังหวัดไหนมีปัญหาหมอก็ตามเจาะให้ ทีนี้พอมาฟังคุณเล่าให้ฟังเนี่ยมันมีประเด็นว่า
ค่ะ
คนที่เข้าข่ายนะครับที่จะได้เขาได้กันไปครบแล้วหมดแล้วแต่คนที่ถูกตีความว่าจะไม่ได้กลุ่มนี้ที่ยังไม่ได้ใช่หรือเปล่าครับ
อ่ามันมันไม่ใช่ค่ะคนที่เข้าข่ายที่จะได้ก็ยังไม่ได้ก็มี
ยังไม่ได้ก็มีส่วนคนที่ถูกเขาตีความว่าไงแล้วไม่ได้เนี่ยของคุณตุ้มเนี่ยเขาตีความยังไงคุณเนี่ยตีความมาได้หรือไม่ได้
ใช่ คือเราไม่ทราบว่าเขาตีความรายชื่อที่ส่งไปตอนแรกนะคะเขาตีความอย่างไรเขาไม่ชี้แจงเขาไม่เขาไม่ได้ชี้แจง
ตีความว่ายังไงครับ ตี ตีประเด็นไหนประ ประเด็นไหนครับก็ตีความประเด็นไหน
ประเด็นเขาตีความประเด็นว่าผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ติดเชื้อเออในสถานการณ์ที่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี้ย ผู้ที่ปฏิบัติงานโดยตรงกับโดยอ้อมแต่เขาไปตีความว่า
อืม
ให้เฉพาะ ผู้ที่ปฏิบัติงานกับคนที่ติดเชื้อเท่านั้นจึงจะได้รับเงินส่วนนี้
อืม
อ่าซึ่งตามหลักแล้วมติครม.อ่านได้เข้าใจว่าผู้ที่ปฏิบัติงาน บุคลากรสาธารณสุขทางการแพทย์นะคะสาธารณสุข ผู้ที่ปฏิบัติงานระหว่างการระบาดของการติดเชื้อโควิดนี้ จึงมีการพอพอตีความภายหลังพอมีการทักท้วงไปเขามีการตีความภายหลังจึงได้มีรายชื่ออุทธรณ์ขึ้นไป ตอนนี้รายชื่อ กำลังอุทธรณ์ขึ้นไป แต่ที่ทราบมาคือไม่มีกำหนดวันว่าคุณจะได้รับเงินเมื่อไหร่หรือไม่อย่างไร ทราบแต่เพียงว่ามีอุทธรณ์รายชื่อที่ตกหล่นตกหล่นหมายความว่าเขาตีความผิดแต่แรกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเราจึงไม่ส่งชื่อไป
อืม
อย่างนี้ค่ะ
คนที่ไม่มีสิทธิ์คน
มันก็เลยเกิดประเด็น
คนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเนี่ยคุณตุ้มยกตัวอย่างมาใครบ้างลองดูสิ มีใคร
คนที่ไม่ใช่บุคลากรสาธารณสุข นะคะที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนนี้อย่างเช่นรปภ.ที่ปฏิบัติงานแต่เป็นรปภ.นี่เราจ้างเหมาเราจ้างเหมามาจากบริษัทเราให้เงินกับบริษัทแล้วบริษัทให้เงินรปภ.
โอเค โอเค โอเคนั้น
แบบนั้นถึงจะไม่ได้
เออนั้นไม่ได้เข้าใจเพราะเป็นพนักงานของเอกชนแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเจ้าหน้าที่โดยตรงเป็นลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำเจ้าหน้าที่ข้าราชการอันนี้ตีความว่าถ้าเขาปฏิบัติงานในหน้าที่ในช่วงสถานการณ์นี้
ใช่ ใช่
ถ้าความเข้าใจคนทั่วไปก็น่าจะได้ทุกคนใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แต่แต่มีการตีความว่าคนที่จะได้จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติงานและผู้ติดเชื้อคำว่าผู้ปฏิบัติงานและติดเชื้อนี่ คือปฏิบัติงานแล้วติดเชื้อถึงได้
ผู้ปฏิบัติงาน
กับผู้ติดเชื้อ
ถึง ถึงได้หรือผู้ปฏิบัติงานก็ได้ผู้ติดเชื้อ
ไม่ไม่ค่ะ
แน่นอนปฏิบัติงานด้วย
ผู้ ผู้ปฏิบัติงานกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อืม
เขาเขาตีความไปอย่างนี้ค่ะเราก็เลยทักท้วงไปว่ามันไม่ใช่พอพอ
โอเค อืม
พอผลมันออกมาว่าโรงพยาบาลรพชได้หมดเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในห้วงนั้นได้หมด แต่ทำไมเราถึงไม่ได้เราก็เลยมีการทักท้วงขึ้นไปพอมีการทักท้วงขึ้นไปเขาก็เลย ส่งรายชื่ออุทธรณ์ทั้งหมดขึ้นไป แต่ตอนนี้
ทีมงานต่อคุณหมอจะคุณหมอรุ่งเรืองให้ผมได้ไหมตอนนี้นะเออทีมงานจะฟังเฉยๆเนาะลองติดต่อคุณหมอรุ่งเรืองลองลองรับทราบปัญหาตรงนี้เอาว่าเบื้องต้นเบื้องต้นได้มีการยื่นอุทธรณ์ไปที่ไหนสาธารณสุขจังหวัด
อ่ายื่นยื่นตามระระบบคือสาธารณสุขจังหวัดอุดรแล้วก็ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ยื่นไปแล้วตอนนี้คือทั้งหมดยื่นไปแล้วแต่ว่ายังไม่คืบหน้าที่โทรมานี้เพราะยังไม่คืบหน้าใช่ไหมยื่นแล้วแต่ว่ายังไม่คืบหน้าใช่หรือเปล่าครับ
ค่ะที่กระทรวงสาธารณสุข ค่ะ ค่ะไม่มีกำหนดทราบว่าเมื่อไหร่เราจะได้จะได้หรือไม่ด้วย
โอเค โอเค ทีนี้
เพียงแต่ยื่นอุทธรณ์ไปจะได้หรือไม่ได้เป็นอีกกรณีหนึ่งแล้วเมื่อไหร่
ค่ะ
ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทีนี้มันมีจำนวนสักกี่คนนะที่โรงพยาบาลอันนี้โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีใช่ไหม
อุดรค่ะใช่ค่ะ
เรียกโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดอะนะ
มัน เยอะก็ก็ค่อนข้างเยอะค่ะเขาตีความตอนนั้นโรงพยาบาลเรามีสามพันสี่
ไม่ไม่ไม่คุณคุณต้มคุณต้มคุณต้มตอบตรงให้ผมเข้าใจถูกต้องนี่คือโรงพยาบาลประจำจังหวัดอุดรธานีถูกต้องนะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วมีผู้ที่เข้าชื่อกันยื่นอุทธรณ์จำนวนสักกี่รายประมาณครับ
ค่ะประมาณคนที่ยื่นอุทธรณ์เข้าชื่อทั้งหมดหกร้อยหกสิบสี่แต่คนที่จะควรจะได้รับทั้งหมดประมาณ สองพันแปดร้อย คนค่ะ เพราะโรงพยาบาลเรามี
อืมโอ้
สามพันสี่ร้อย เขาให้ ตอนแรกรอบแรกคือหกร้อยคนแค่นั้น หกร้อยคนก็คิดเป็นแค่
อืม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็คือไม่ได้ยังไม่ได้รับ
โอเค
ยังไม่ได้รับเต็มจำน่วน
เอ อตุ้มครับคุณตุ้มครับคุณตุ้มมีหนังสือให้ผมสักหน่อยมึงไหมว่าที่อุทธรณ์มีตัวหนังสืออยู่ไหมครับมีก๊อปปี้อยู่ไหม
มีก๊อปปี้รายชื่ออุทธรณ์ค่ะ
โอเคเรื่องเรื่องที่อุทธรณ์นะนะมีก๊อปปี้อยู่เนาะ ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะมีค่ะ
เดี๋ยวหลังไมค์ช่วย add ไลน์คุณตุ้มแล้วส่งให้ผมทีแล้วผมจะได้ส่งให้ทางผู้ใหญ่ในกระทรวงนะครับได้ตรวจสอบติดตามให้นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหนึ่งควรจะมีคำตอบว่าจะทราบผลอุทธรณ์เมื่อใดนะครับสองพอทราบผลแล้วเนี่ยใครบ้างที่จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วสมมติสุดท้ายนะถ้าเราซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แล้วมันเป็นการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องแน่นอนวันนี้คุณตุ้มหรือผู้อุทธรณ์เนี่ย ก็มีมติคณะรัฐมนตรีอยู่ในมือเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นการข้อขัดแย้งกันเนี่ยนะครับเราใช้สิทธิ์ทางศาลปกครองได้นะครับอัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี้ผมพูดตรงนี้ทิ้งไว้ทิ้งประเด็นไว้ก่อนนะซึ่งเราไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้นหรอกเพราะว่าในความรู้สึกของประชาชนเราเนี่ยเรารู้ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ปฏิบัติงานเสี่ยง และก็หนัก อะไรที่รัฐบาลเขาช่วยพี่น้องในเครือข่ายสาธารณสุขเนี่ยประชาชนเขาดีใจทั้งนั้นแหละเขาเห็นด้วยทั้งนั้นแหละเขาไม่เคยต่อว่าเลยให้อสมเขาก็ไม่ว่าเขาก็บอกเออเขาก็เสี่ยงอะนะแต่พอรู้ว่าเขาไม่ได้เนี่ยหรือมีปัญหาตรงนี้ได้ช้าหรือบางคนอาจจะไม่ได้ด้วยเหตุผลดังที่คุณตุ้มว่าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เหมาะสม
โอเคเดี๋ยวตามเรื่องให้เดี๋ยวทีมงาน add ไลน์แล้วก็เดี๋ยวส่งส่งข้อมูลให้ผมนะ คุณตุ้มทักทักผมเข้ามาทาง
ค่ะได้ค่ะ
Facebook ถนอมอ่อนเกียรติพลส่งให้ผมทาง Facebook ส่วนตัวผม inbox เข้ามากล่องข้อความด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
แต่คราวนี้มันเอกสารมันค่อนข้างเยอะนะคะ
เอาเอาเฉพาะตัวตัวใบปะหน้าพอครับใบใบหน้าแรกเลยครับยื่นอุทธรณ์นะครับเอาใบนั้นเลยครับ
รายชื่อ ค่ะ
เรื่องที่ยื่นและบันทึกก็ข้อความค่ะ
เออไม่ต้องเอาเยอะครับเอาสักใบเดียวพอแล้วก็เขียนชื่อลงไปว่าชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับผู้ที่จะติดต่อได้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่าง
ครับผม
ขอบคุณคุณตุ้ม
สูงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ